สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ไปดูกันนะคะของวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเลขแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ อุ้ยอันนี้สูตร 1 เม็ดเดียว อันนี้สูตรมัดรวมนะคะ น้อยเฉพาะกิจนะคะออก 8 9 2 แล้วก็ 27 นะคะ หลุดบนล่างนะคะ น้อยเฉพาะกิจเนาะ น้อยพิเศษ 065 นะคะ 65 เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้าเด่นวิ่งรูด 6 นะคะ 5 ไม่มีเนาะ พิเศษล่างนะคะ 74 นะคะ 74 ก็เข้าเด่นนะคะ เข้าแค่เด่นนะคะ พี่น้อง FC ตัวเจาะแอดไม่มีเนาะ น้อยปกตินะคะ 30 นะคะ เข้าเด่น วิ่งรูดด้วยนะคะ 30 ในตารางมานะคะ พี่น้อง FC 30 07 นะคะ 07 เข้าในตัว ตรงๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่แอดชอบนะคะ ไม่ใช่ตัวเน้นให้เนาะน้อย VIP 65 63 นะคะ 63 ก็ไม่ใช่ตัวชอบอีกนะคะ แต่ก็เข้า ตรงๆนะคะ VIP บนนะคะ 434 นะคะ เข้าในตัวเน้นนะคะ 43 เข้าตัวกลับนะคะ เข้าปกติและ VIP นะคะ พี่น้อง FC ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านเนาะ63 ในตารางก็มาเนาะ แต่ 3 ตัวยังไม่แตกนะคะในชุดวินนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะ อันนี้ผิดแต้มเดียวนะคะ อันนี้ถ้ามี 5 นะคะ ก็จะได้ตัวโต๊ดนะคะ ก็ ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับแนวทางไปแล้วก็โชคดีนะคะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะของวันที่ 2 เลยนะคะ เด่นในตารางนะคะมี 2 มี 8 มี 6 มี 7 มี 4 มี 3 นะคะ จับวินในตารางนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้อง FC ก็มาดูกันนะคะ ตัวเด่นที่แอดจับมานะคะ มี 8 4 3 นะคะ วิ่งรูด 8 4 ตัวเจาะนะคะ82 83 84 87 41 42 43 47นะคะ อันนี้ลงหลักร้อยให้นะคะ8 4 3นะคะ7 8 4นะคะก็2ชุดนะคะสำหรับชุดกันนะคะให้พี่น้องกันเบิ้ลนะคะวันพรุ่งนี้เนาะ กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล ก็จะมี77 44 88ไปกลับบนล่างนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะพี่น้องสามารถจับในตารางได้นะคะ ก็มาดูตัวที่แอดเน้นเลยนะคะพี่น้อง84นะคะ83 43นะคะแอดชอบตัวเดิมนะคะ43กับ47นะคะ ชุด3ตัวแอดชอบ843นะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดชอบ77แล้วก็44นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ